ก็สมัยก่อนสองชั้นนี่ก็นั่งแล้ว
เนี่ยแล้วบันไดเวียนคือท่านประทับที่นี่นะ
อ๋อข้างบนนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ท่านประทับที่นี่เลยก็คือ
อ๋อรัชกาลที่หก หรือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่กรม
อ๋อ
ผม
มัน
กรมอ๋อใช่
ราธิ
ครับ
เพราะแกเป็นวังแกเนาะ
ใช่เป็นวังของแก
นราธิปประพันธ์พงศ์
แล้วดำๆนั่นคืออะไรครับเป็นของขึ้นทางขึ้นอีกนะ
ใช่ใช่ขึ้นไป
อ๋
อ๋อเป็นแบบ
เพดานข้างบนอะไรเงี้ยเวลา
อ
อ๋อ
ซ่อมโน่นซ่อมนี่
อือหือ อืม
อันนี้เป็นบันไดแบบท่านทำบันไดแบบยุโรปนะยุโรป
ขึ้นได้ปะคะเนี่ย
เป็นบันไดวนนะ
ขึ้นได้ปะเนี่ย
มันจะพังกลัว
เว้ย
โอ้ยอันก็ไม่คุ้มเสียพี่
จะล้ม
เนาะไม่คุ้มเสีย
เดี๋ยว เราก็จะเจ็บตัวของเราก็จะเสียหายพี่อย่าดีกว่า
ใช่
เราเนี่ยแค่โอ้ขึ้น
โหมาจากเชียงใหม่คุ้มเลยอ่ะ
แค่ขึ้นถึงวันนี้ก็นั่นแล้ว
โชคดีมากธรรมดาถ้าไม่เจอผมก็จะไม่ได้เข้า
อ๋อค่ะ
คือจะได้ดู
ชอบมากเลยอ่ะโรงละครร้องปรีดาลัยอ่ะ
ครับเราให้ออกก่อนนะเขาก็ไม่กล้าอนุญาตให้ขึ้นมา ครับผม
ใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเนี่ยอยากมาตั้งนานแล้วเนี่ย
อย่างนี้มัน ความเป็นไทยความเป็นชาติน่าเสียดายครับต้องได้รับรู้ไว้
ที่จริงเนาะเขาควรจะปรับปรุงและทำเป็นโรงละครเหมือนเดิมอาจจะแสดงโขนหรือว่าละครร้องเหมือนเดิมก็ได้เนาะเด็กรุ่นใหม่เด็กนาฏศิลป์อะไรเงี้ย
นี่แหละก็อยู่ที่ผู้บริหารนะ
อืม คือทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมเนาะที่จริงอ่ะ
ต้องให้สำนักทรัพย์สินก็เป็นแม่งานว่าเป็น
มันทีนี้มัน ก็คงอีกสักพักคงมั้ง
ครับ
ต้องตัดสินใจว่า
อันนี้ห้องอะไรเอ่ย
นี่เป็นชุดสีต้องมาหายากแล้ว
ห้องอะไรเอ่ย เฮ้ยชอบอ่ะ เฮ้ย
แล้วถ้าไม่มีเชื้อสาย
อืมถ้าขายเป็นบ้านเนี่ยกูซื้อเลยเนี่ย
ผมไม่มีหรอกครับไม่มีผมไม่มี
ทำไมมีแต่ขี้หมาเนี่ย
แมวก็ขึ้นมาธรรมดา
หมาไม่ใช่แมว อืมประตู
เสียงประตูโค้งๆก็ยากแล้วสมัยก่อนเมื่อ100
อื ม
กว่าปี มันได้ยินอะไรยาก
เนี่ยมีคนเห็น
อืม
เห็นว่ามีนางรำอะไรเงี้ยครับ
เนี่ยมีคนเห็นไง
ก็เลยมาถวาย ไม่แปลกนะครับเพราะ เป็นหวังเขาก็
เป็นธรรมดาเนาะ
ธรรมดา
อืม
เรื่องหาในนั้นหลุกแกะฉลักเนี่ยพวกนี้จะหายาก
อืม อืม
แต่ไม้กระดานเนี่ยแข็งแล้วล้มปวกกินไม่ได้นะ
โอ้ไม่ลงเลย
รู้เลยว่าปวก
บานประตูตั้ง4 เมตรนะ
ครับ ไม้แบบพวก
วังแท้ๆมันไม่ใช่ชาวบ้านชาวบ้านไม่ศักยภาพไม่ถึง
ครับไม่มีปัญญา ครับ
อืม
ดูความแตกต่างไม้100 กว่าปีนี่ปลวกกัดกินไม่ได้เลย
ไม้สัก
มันเป็นไม้แบบ
ตรงนี้เดินเดินได้หรือเปล่า
นั่นมันอันตรายพี่
ตรงนี้ไม่ได้แล้วครับถ้าเมื่อกี้ต้องเดินจากด้าน
ไม่ได้แล้วเนาะ
คือต้องเดินตรงนู้นออกเมื่อกี้ออกไปตรงนู้นมาพี่
โน้น เมื่อกี้ได้ออกไปไหม
ยังค่ะ
เชิญเลยไม่เป็นไรอุตส่าห์มาแล้ว
อ๋อค่ะ
นั่งเครื่อง ไอ้วันของวันก็กลับมา
อืม
ครับ
อ๋อแต่ตรง
เขาอยู่ที่ไหนเชียงใหม่
เชียงใหม่
ดูแล้วใช่ไหม
อยู่เชียงใหม่กัน
พี่เขาอยู่รอบนอกครับแต่ผมอยู่กรุงเทพแล้วผมย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพอยู่วังหลังเนี่ยแหละครับซับเซนเหมือนกันเนี่ยแหละวังเก่าเหมือน
เหรอ อ๋อ
คือไปเรียนมหาลัยเดียวกันไงคะ
กันแหละ
เรียนที่เชียงใหม่
มหาลัยพายัพมหา
ครับไปเรียนที่พายัพ
อ๋อ
ประวัติศาสตร์
อีกที่หนึ่ง
ใช่ใช่
ครับ
แต่น้องเขาบ้านเดิมอุ๊ยออกได้
เนี่ย ไอระเบียงเนี่ยมันจะสวยไง
ครับ
สวยมาก
ใช่ไหม
อืม
ไม่น่าเชื่อนะสมัยก่อนดูสิไม้ทำลายฉลุเนี่ยเป็นนิ้วเลย
ครับ
ใช่ไหม
ทำยากอะ
ไม่ใช่มันหนาไง
ครับใช่เครื่องไม้เครื่องมือ
เดี๋ยวนี้มันไอเชิงชายพวกนี้มันแค่ ไม่ถึงนิ้วเลยนี่มัน นิ้วกว่า2 นิ้วนู่น
ครับ อย่างว่าสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องอะต้องให้ยก
อืม
มืออะล้วนๆต้องให้
อืม ครับ
ความละเอียดเนาะ
เครดิตด้านนั้น ทีนี้แล้วเครื่องเจาะก็เจาะจะเท่าไหร่อะนะก็เจาะได้แต่สมัยก่อนเนี่ย
ใช้มือเหลามือเลื่อยกัน
เขาทำกันยังไง ครับ
ค่อยๆแกะ
ที่นี่คือโรงละครรองปรีดาลัย หรือเดิมก็เป็นวังของกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ รู้สึกเป็น นราธิปลูกชาย
อืม
รัชกาลที่ห้านะใช่ไหม
ใช่ใช่ลูก
อ่าใช่
โอรสของรัชกาลที่ห้า
กับหม่อมกับเจ้าจอมลืมชื่อละ
อะไรด้วยสวยเลย
จริงๆเออตรงนี้พอดีมันโดนฝนโดนอะไรไง
โอ้ครับมันก็เลยผุกร่อน
อืม
อ๋อ
ตรงนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์เลยนะขึ้นโตวัง
นะ
ครับเมื่อก่อนโหสวยมากๆเลย
อืม ใช้ได้เลยแหละก็
แล้วมีแบบพวกองค์ละครเงี้ยแล้วกันที่ผมท่านชอบอยู่แล้วท่านเสด็จมา
อืม
แล้วตรงนี้ก็เป็นลานโล่งที่ว่า
อ่า
จัดงานอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
สมัยก่อนนะครับมันต้องเป็น
เวลาแสดงข้างนอกเนาะ
ใช่
อืม ปัจจุบันก็เป็นที่จอดรถ ใช่
คือ มันไม่ได้ใช้งานไงก็เลยเอามาทำเป็นลักษณะ
ครับครับ ครับแต่แล้วทำอย่างนี้มันไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วครับ
มีช่วง
ครั้งหนึ่งก็มีการแสดงละครเยอะแยะ
เนี่ยรู้สึกว่า
รัชกาลที่หกมากับ
มีงบ เขาตั้งงบไว้ว่าต้องประมาณ60
พระครูมั่น
ล้านน่ะ
ครับ
วัลภาเทวีเออใช่ละเออที่มา
ที่ว่าจะบูรณะใหม่นะ
ร่วมแสดงละครที่นี่
ต้องทุนต้องเยอะหน่อยแหละ
อ่า
แต่ต้องทำอ่ะ
อ่า มันขึ้นไปทะเบียนโบราณสถานไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
ครับ ถ้าไม่ทำก็ศูนย์เลยแล้วมันฝ้าเพดานไปหมดเลย
อืม อ๋ออันนี้ด้วย
ครับ
นี่ก็เป็นลานแสดง
บันไดนี่สวย
อืม
ตรงนี้อะไรก็เป็นบ้านคนอยู่ตรงนี้ปัจจุบันก็เป็นบ้านคนอะไร
ใช่ก็ด้านนอกเขาก็จะปลูกเป็นอาคารห้องแถวยาวไปโน่นเลย
ครับ
ที่เมื่อกี้เดินมา
ครับครับครับล้ำล้านอะไรกันนะ
แต่ว่าเนี่ยเขาก็มีโครงการจะปรับปรุงเหมือนกับ หน้าพระบรมมหาราชวังนะฮะ
ครับครับ
ไปได้อย่างตรงด้านท่าช้าง
ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำสีทำอะไรสะอาดแล้วเนี่ยจริงๆโครงการนี้ก็มี
โอ้ท่านทำ ทำดีครับ
จ๊ะเอ๋
อยู่แต่ว่า
อาจ๊ะเอ๋
มันยังไม่
ยังไม่ถึงตรงนี้
ยังมาไม่ถึงยังมาไม่ถึง
เป็นทีละจุดทีละจุด
ครับ
อ้าว มาพี่